တန်ရက်စက
ตม
ဟုတ်ကဲ့ဒါလာဝကမိတ်ဆက်
ไม่มีค่าจ่ายครับ ร่วมกับคุณไหม
คุณจะต้นไหน
อันนี้ประธานที่การค้าชายแดน
กูซุ่มเลย
อันนี้ตมครับ
กูพูดดู
อันนี้ตำรวจค้ามนุษย์
อ๋อครับ
ในอำเภอ
ครับอ๋อสวัสดีครับ
อันนี้รู้เนาะ อุจจาระ ลาหูว่าอยู่และสองอยู่ ไอ้เหี้ย
สภ.แม่สาย
เอาเว้ย
สแม่สาย
ที่ ว่าไม่ใช่
อันนี้ชายแดนไหน
อยู่นิ้วไป แต่ yes นะ
ตม
ဟုတ်ကဲ့ဒါလာဝက မိတ်ဆက်
การมอบเครื่องวัดฝุ่นละอองขนาดเล็ก สำหรับฝ่ายไทย นำโดยพันเอกจักรวี เสนีวรยุทธ์ รองผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรจังหวัดเชียงราย ร่วมกับผู้แทนจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลลานนาเชียงราย ได้นำเครื่องวัดฝุ่นละอองขนาดเล็กจำนวน 10 เครื่อง มามอบให้กับโรงพยาบาลท่าขี้เหล็ก เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ให้กับประชาชนฝ่ายเมียนมาในพื้นที่จังหวัดท่าขี้เหล็ก เป็นการแสดงออกถึงความห่วงใย ที่มีให้ซึ่งกันและกันเสมอมา รวมถึงเพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีของทั้งสองประเทศ ซึ่งในห้วงเวลาประมาณ 11 นาฬิกา พันเอกจักรวีเสนีวรยุทธ์จะได้เดินทางร่วมกับคณะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเชียงราย ไปที่โรงพยาบาลท่าขี้เหล็ก เพื่อมอบเครื่องวัดฝุ่นละอองขนาดเล็ก ให้กับรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลท่าขี้เหล็กต่อไปครับ
တော့လေစာအပါတော့ထိုင်ဘက်မိမြန်မာဘက်နံပါတ်နဲ့အပြန်အလှန်ဆိုရင်ပူပန်မှုချီချီနဲ့နိုင်ငံချစ်ကြည်ရင်းနှီးမှုတည်ဆောက်ခြင်းကိုဖော်ပြခြင်းလည်းဖြစ်ပါတယ်။
ပြောကြားခြင်းပဲဖြစ်ပါတယ်။ครับ
တက်ရောက်လာကြတဲ့အားလုံးလူကြီး
ပါခြင်းနဲ့ပြည့်စုံပါစေကြောင်း ရှေးဦးစွာဆုမွန်ကောင်းတောင်းရင်းနှုတ်ခွန်းဆက်သပါ။ယနေ့ကျင်းပပြုလုပ်တဲ့69ကြိမ်မြောက်မြန်မာထိုင်းမြို့နယ်အဆင့်နယ်ခြားကော်မတီတာချီလိတ်မဲဆိုင်အစည်းအဝေးမှာ မိမိအနေနဲ့မိန့်ခွန်းပြောကြားခွင့်ရတဲ့အတွက်
ส่งสารสิเสเยยาชิแม่ฟ้าหลวง ตะเควส ลูกยามูจีสามเรืองสิทธิวรปัญญาส่งสารสิเสเยยาชิแม่จานเยตะเควสคา
ลำดับต่อไป นายณัฐพล ต้นแก้ว วิศวกรโยธาชำนาญการพิเศษ สำนักงานโยธาและผังเมือง สรรพสามิตพื้นที่แม่สาย
ภาพสามเหลี่ยมครับ และร้อยเอกโซตู ที่เลขา ในวันนี้นะครับ และผมโอเล ผู้แปลและผู้ประสานงานชายแดน แล้วก็นี่ก็ที่จอห์นเป็นหลานชายก็ เป็นผู้ช่วยแปลนะครับขอบคุณครับ
การฝ่ายไทยครับ
โบมูจีนาทีอินเส โยฮามูเจ้า โบมูจีปฐมพลสุขทองซิซีเยมูตำรวจเหนือซาเยยาฐานะ
ครับลำดับต่อไป
อามาตัวเซกุนิ จีเนจีตะ
ลำดับต่อ
โบมูจีณัฐพลบุญกระพือ รูปโยฮามูชยานุภาพโลชา ตะแคว
ปราบปรามยาเสพติดภาค 5
นายดนุชาชัยวงศ์ โยมีซาวมูอุปเดเยยา เยโบมูจีภากรมาเนียม ฐานะมูแมงยูหานนี่ตดีฐานะแม่โขมิงลงโชเยตะแควเชียงรายเนเม
ลำดับต่อไปพันเอกไพรัช ศรีชัยวาน ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 31
โบมูจีไพรัตศรีชัยวานบิวฮามูอมะ โตสนิ โตสติเสคันตะ
ลำดับต่อไป
เยมูจีภาสกรทวัชเชียงคูน เยมูจีเชียงรายขยายเยตะเควสคาน
ลำดับต่อไปพันตำรวจธนากร ทินะ รองผู้กำกับป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรแม่สาย
ดูเยมูจีธนากรทินะ เย นายศิริศักดิ์อินใจคำ นางสาวนงรัตน์สิริขาวอากาคุณเยยาโยจีปิยาชี ดูเยมูจีพระพงษ์ชูชื่นส่งสารสิเสเยอายาชิเชียงรายขยายลาวกะ โบมูจีชวลิตลุนพุทธ ซิอุซีอายาชิเจ้าตาโลชาตะแคว ဒုရဲမှူးကြီး คมกฤช ชัย
ในการแก้ไข แลกเปลี่ยนทางศิลปะวัฒนธรรม การป้องกันการค้ามนุษย์ ประชุมหารือเสมือนพี่น้องกันในวันนี้ เราจะมีความสัมพันธ์ ที่แน่นแฟ้น และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ในการร่วมมือ
เรียนพันโท ผมพันเอกนที พิมเสน ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตาก ประธานคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นไทยเมียนมา TBC ฝ่ายไทย รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้เป็นประธานร่วมในการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นเมียนมาไทยครั้งที่ 99 ผมต้องขอขอบคุณคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นเมียนมาไทย ที่ได้ให้การต้อนรับผมและคณะอย่างอบอุ่นและเป็นกันเอง ที่จะได้ให้คณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นของทั้งสองฝ่าย เกิดความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาตามแนวชายแดนอย่างมีประสิทธิภาพ บนพื้นฐานของความจริงจัง จริงใจ และหวังดีต่อกัน เพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ และก่อให้เกิดความมั่นคง ความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ตามแนวชายแดน เกิดความร่วมมือใน
ตรงไปตรงมา ในปัญหาที่เราสามารถลดแก้ไขได้ เราจะร่วมมือกันแก้ไข ในปัญหาที่ไม่สามารถลดตกลงตัดสินใจได้ ก็จะนำเรียนให้แก่หน่วยเหลือที่เกี่ยวข้อง แล้วจะแจ้งกลับให้ฝ่ายไทยทราบต่อไป ผมมีความภูมิใจที่ประชุมร่วมคณะกรรมการทั้งสองฝ่ายในวันนี้ ได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี การร่วมมือของคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นสองฝ่าย เราสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นตามแนวชายแดน ปัจจุบันเราได้ร่วมมือกันปราบปรามเรื่องยาเสพติด การค้าอาวุธ การอาชญากรรมข้ามชาติ ซึ่งทำให้ลดระดับลงไป ท้ายสุดนี้ผมขออวยพรให้ประธานคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นไทยเมียนมา TBC ฝ่ายไทย และคณะผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ปราศจากโรคภัย ขอให้มิตรภาพที่ดีระหว่างสองประเทศเมียนมาไทย มั่นคงตลอดไป
สวัสดีครับ ชื่ออะไรนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ประธาน TBC
อ๋อครับ ยินดีได้รู้จักครับ
ตัวอย่างวันดาเลยไม่เคยเจอเนาะ
ไม่เคยเจอครับ
ก็เลยมาส่งนะ
ยี่แชมป์อยู่
นี่เป็นประธานหลายครั้งแล้ว
อ๋อครับ ก็
ที่
เป็นรองผบ
หลายไม่ดี
สวัสดีครับ
แต่ตัวทุกอย่าง
ผมอยู่ฝั่งเชียงใหม่ครับ
อันนี้ถือว่าการกร
แต่กัตตา